ข้อมูลพื้นฐานของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 1. สภาพทั่วไปของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก ตั้งอยู่ฝั่งทะเลด้านตะวันออกของอ่าวไทย ประกอบด้วยจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด มีเนื้อที่ทั้งหมด 17,072 ตารางกิโลเมตร ประชากรจำนวนทั้งสิ้น 2,847,898 คน เป็นชาย 1,399,389 คน เป็นหญิง 1,448,509 คน นอกจากนี้ยังมีประชากรแฝงส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี 1.2 ล้านคน และพื้นที่จังหวัดระยอง 650,000 คน 2. ด้านเศรษฐกิจ มีมูลค่าผลิตภัณฑ์จังหวัด GPP ปี 2556 มูลค่า 1,770,786 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 13.72 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมประเทศ แบ่งเป็นภาคนอกเกษตร 1,659,994 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 93.74 และภาคเกษตร 110,792 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 6.26 ประชากรมีรายได้เฉลี่ย 547,331 บาทต่อคนต่อปี 3. ศักยภาพของกลุ่มจังหวัด 3.1 ศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ทางบก ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3 หมายเลข 7 และหมายเลข 36 เชื่อมต่อจากจังหวัดชลบุรีไปกรุงเทพมหานคร ระยะทางเพียง 80 กิโลเมตร สามารถเชื่อมต่อทางอินโดจีนตอนใต้ทางจังหวัดตราด บ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ เกาะกง สะแรแอมปึน กรุงพนมเปญ ระยะทาง 380 กิโลเมตร ทางน้ำมีท่าเทียบเรือน้ำลึกเพื่อการพาณิชย์สองแห่ง ได้แก่แหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี และมาบตาพุด จังหวัดระยอง โครงการท่าเรือน้ำลึกขนาดกลาง 500 ตันกรอส อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ทางอากาศ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ จากจังหวัดชลบุรี ระยะทางเพียง 70 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีสนามบินอู่ตะเภา และสนามบินบางกอกแอร์เวย์ จังหวัดตราด ระบบราง มีรถไฟเพื่อขนส่งสินค้าระหว่างกรุงเทพถึงบ้านพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และระบบรางเข้าสู่แหลมฉบังและมาบตาพุด 3.2 เป็นเมืองอุตสาหกรรมที่สำคัญ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเป็นฐานอุตสาหกรรมหลักของประเทศ มีโรงงานรวม 8,667 แห่ง จำนวนเงินลงทุน 1,428,501 ล้านบาท แรงงานทั้งระบบ 1,572,499 คน แยกเป็นแรงงานภาคอุตสาหกรรม 438,466 คน ฐานอุตสาหกรรมอยู่ที่จังหวัดชลบุรี 52.15% จังหวัดระยอง 46.84% อุตสาหกรรมที่สำคัญได้แก่ น้ำมันปิโตรเลียม แหล่งผลิตที่สำคัญคือจังหวัดชลบุรี เคมีภัณฑ์และเครื่องจักรอุปกรณ์ แหล่งผลิตที่สำคัญคือจังหวัดระยอง 3.3 เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว เนื่องจากมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งภูเขาป่าชายเลน ทะเลที่สวยงาม ก่อให้เกิดความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว สามารถทำรายได้ให้กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก ในปีงบประมาณ 2557 จำนวน 151,113 ล้าน จำนวนนักท่องเที่ยว 20,437,168 คน แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้แก่ พัทยา บางแสน เกาะเสม็ด เกาะล้าน เกาะช้าง และเกาะกูด แหล่งท่องเที่ยวด้านการเกษตรที่จังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด แหล่งท่องเที่ยวด้านประวัติศาสตร์ อาทิเช่น เกาะสีชัง สุนทรภู่ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนและสิ่งแวดล้อม เช่น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดจันทบุรี
Bang Saen Beach and Pattaya Beach are the center of a variety of recreation.
3.4 เป็นศูนย์กลาง ผลไม้เมืองร้อนที่มีชื่อเสียง เป็นแหล่งผลิตผลไม้เมืองร้อนที่มีชื่อเสียงได้แก่ ทุเรียน มังคุด สับปะรด เงาะ ลองกอง ลำไย ภาคเกษตรมีมูลค่าผลิตภัณฑ์จังหวัดใน ปีพุทธศักราช
Enjoy the excitement and exploration.
2556 จำนวน 110,792 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 6.26 จากมูลค่าผลิตภัณฑ์จังหวัด GPP ของกลุ่มจังหวัด 3.5 การค้าชายแดน เป็นเมืองการค้าชายแดนที่สำคัญ เนื่องจากมีจังหวัดที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านได้ ปี 2557 มูลค่าการค้า 36,511.41 ล้านบาท ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปี 2556 ร้อยละ 14.96 4. ปัญหาของกลุ่มจังหวัด 4.1 การคมนาคมขนส่ง
Pattaya never sleeps.
โลจิสติกส์ 1. การคมนาคมขนส่งสินค้าขาดความคล่องตัวและมีต้นทุนสูง 4.2 ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ 4.3 ปัญหาด้านสังคม 4.4 ปัญหาสิ่งแวดล้อม มลพิษและขยะ 4.5 ปัญหาเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดน 1. ข้อมูลสภาพทั่วไปของจังหวัดชลบุรี สภาพทั่วไป พื้นที่จำนวน 2,726,875 ไร่ หรือ 4,363 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 0.85 ของพื้นที่ประเทศไทย
And here, everyone understands nature.
320,996,875 ไร่ หรือ 513,115 ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดชลบุรี มีทั้งพื้นที่ที่เป็นภูเขา พื้นที่ราบลุ่มและที่ราบติดชายฝั่งทะเล รวมทั้งเกาะน้อยใหญ่อีกมากมาย ข้อมูลประชากร จำนวนประชากรรวม 1,393,054 คน เป็นชาย 681,399 คน และหญิง 78,955 คน ประชากรแฝงประมาณ 1,500,000 คน โครงสร้างทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจของจังหวัดชลบุรี GPP ปี 2556 จังหวัดชลบุรีมีมูลค่าผลิตภัณฑ์จังหวัด 737,077 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 5.70 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมประเทศ
Learn from your surroundings.
12,910,038 ล้านบาท ผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดต่อคนเท่ากับ 457,845 บาท เป็นลำดับ 3 ของประเทศ รองจากจังหวัดระยองและสมุทรสาคร โรงงานอุตสาหกรรม มีโรงงานที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการ มีโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมดจำนวน 4,557 แห่ง แยกเป็นนอกนิคมอุตสาหกรรม 3,565 แห่ง และในนิคมอุตสาหกรรม 8 แห่ง รายได้จากการท่องเที่ยว ในปี 2557 มีรายได้รวม 117,453.61 ล้านบาท ปี 2556 มีรายได้รวม 111,108.81 ล้านบาท
Time of relaxation never ends.
มีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มจากเดิม 6,344.8 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.71 จากปี 2556 อัตราการเปลี่ยนแปลงรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ
Stories you can keep sharing forever.
8.535 คิดเป็นร้อยละ 9.53 ของรายได้จากการท่องเที่ยวของประเทศไทย 1.167 ล้านบาท นักท่องเที่ยวประมาณ 10 ล้านคน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษในรูปแบบคลัสเตอร์ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2558 จังหวัดชลบุรีอยู่ในกลุ่มคลัสเตอร์เป้าหมายในระยะแรกได้แก่ 1. ซูเปอร์คลัสเตอร์ เป็นคลัสเตอร์สำหรับกิจการที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และอุตสาหกรรมแห่งอนาคต โดยจังหวัดชลบุรีอยู่ในประเภทกิจกรรมที่ขอรับการส่งเสริมในแต่ละคลัสเตอร์ดังนี้ คลัสเตอร์ยานยนต์และชิ้นส่วน คลัสเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ และอุปกรณ์โทรคมนาคม ด้านสังคมและความมั่นคง 1. โครงสร้างประชากรปี 2556 ประชากรของจังหวัดชลบุรี รวมทั้งสิ้น 1,390,354 คน อายุอยู่ระหว่าง 0 ถึง 14 ปี 274,011 คน ระหว่าง 15 ถึง 59 ปี
You can never run out of good things to say about Chonburi.
935,847 คน ระหว่าง 60 ถึง 80 ปีขึ้นไป 153,361 คน โดยมีผู้สูง อายุ
And it's this place that warmly welcomes all at any time.
153,361 คน ในปี 2555 อัตราการเกิด 30,487 คน และการตาย
It is Chonburi.
9,405 คน 2. สถานการณ์แรงงาน มีผู้อยู่ในกำลังแรงงานจำนวน 124,305 คน สำรวจเฉพาะประชากรที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป และในจำนวนผู้อยู่ในกำลังแรงงานดังกล่าว เป็นผู้มีงานทำจำนวน 117,968 คน ร้อยละ 99.5 ของผู้อยู่ในกำลังแรงงาน เป็นผู้ว่างงาน 5,497 คน ร้อยละ 0.5 ของผู้อยู่ในกำลังแรงงานทั้งหมด 3. แรงงานต่างด้าว จัดระเบียบแรงงานต่างด้าวตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช. 2 ครั้งรวมทั้งสิ้นจำนวน 245,112 คน มากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ไม่รวมกรุงเทพมหานคร และริเริ่มจัดตั้งศูนย์ดูแลบุตรแรงงานต่างด้าว ในพื้นที่ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ 4. ปัญหายาเสพติด ตัวชี้วัดศูนย์ยาเสพติดจังหวัด สถานะหมู่บ้านชุมชนทั้งหมด 374 ชุมชน 608 หมู่บ้าน รวม 982 หมู่บ้านชุมชน ในปีงบประมาณ 2556 ถึง 2558 โดยแยกเป็นหมู่บ้านสีขาวและหมู่บ้านสีแดง พบว่าหมู่บ้านสีขาวเพิ่มขึ้น และหมู่บ้านสีแดงลดลงตามลำดับ ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มีชายฝั่งทะเลยาวประมาณ 160 กิโลเมตร จึงเป็นที่รวมของทรัพยากรอันหลากหลาย ทั้งป่าชายเลน หาดทราย ปะการัง ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรชายฝั่งเหล่านี้ เป็นปัจจัยเกื้อหนุนต่อกิจกรรมต่างๆ เช่น การอุตสาหกรรม การประมง การท่องเที่ยว และการเดินเรือเป็นต้น จึงทำให้จังหวัดชลบุรี
Pattaya Beach are the center of a variety recreation.
มีศักยภาพด้านการผลิตทุกด้าน ทั้งด้านการเกษตร อุตสาหกรรม จึงส่งผลให้ประชาชนมีงานทำมีรายได้ 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชลบุรี
Enjoy the excitement and exploration.
วิสัยทัศน์ ฐานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมสะอาด แหล่งท่องเที่ยวนานาชาติ แหล่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ประตูสู่เศรษฐกิจโลก สังคมแห่งการเรียนรู้และมีภูมิคุ้มกัน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นฐานการพัฒนาที่มีคุณภาพและยั่งยืน เป้าประสงค์รวม 1. ฐานเศรษฐกิจหลักของจังหวัด อุตสาหกรรม การท่องเที่ยว เกษตร เมืองศูนย์กลางธุรกิจ มีการเติบโตอย่างมั่นคงและมีเสถียรภาพ มีคุณภาพ มาตรฐาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และให้เกิดความยั่งยืน
Pattaya never sleeps.
มีแหล่งงานในพื้นที่ ประชาชนมีงานทำที่มั่นคง และมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต 2. ประชาชนและสังคมมีศักยภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม 3. ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความอุดมสมบูรณ์และปราศจากมลภาวะ รวมทั้งมีการใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสมและสมดุลต่อระบบนิเวศ ประเด็นยุทธศาสตร์ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 1 ส่งเสริมอุตสาหกรรมให้มีการใช้เทคโนโลยีสะอาดในการผลิต และคำนึงถึงผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรม
And here everyone understands nature.
ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 2 ปรับปรุงและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว กิจกรรมการท่องเที่ยว สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว ให้มีความหลากหลายได้มาตรฐานสากล และเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวระดับนานาชาติ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 3 พัฒนากระบวนการผลิตสินค้าเกษตร สู่ระบบการผลิตคุณภาพสูง เพื่อให้ผลผลิตทางการเกษตร มีคุณภาพและมูลค่าเพิ่มขึ้น สามารถแข่งขันได้ทั้งตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 4 พัฒนาระบบผังเมือง ระบบโลจิสติกส์ โครงสร้างพื้นฐานและแหล่งน้ำ เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและสังคมของจังหวัด ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 5 บริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม ให้เกิดความสมดุลในระบบนิเวศและการใช้ประโยชน์ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 6 พัฒนาคนและชุมชนให้มีคุณภาพ
Learn from your surroundings.
โดยการจัดบริการสังคมให้มีคุณภาพและมาตรฐาน รองรับการเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างสมดุลและยั่งยืน ความสอดคล้องเชื่อมโยง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 12 วิสัยทัศน์ของประเทศไทย มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน นโยบายรัฐบาล 11 ด้าน แผนบูรณาการเชิงยุทธศาสตร์ 6 ยุทธศาสตร์ 25 แผนงาน